สวัสดีครับ พบกับผมอูมาโนชการช่างนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมเจ้าซีรีส์700นะครับ ดั้มเกษตร หลายคนถามมาว่า อูเราต่อแต่ดั้มดินขายเหรอครับ อันนี้เราก็ต่อทุกอย่างนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นดั้มดินดั้มเกษตรรถล่องนะครับ ต่อหมดนะครับ ขวาขวา ไอ้ซ้ายซ้าย ตรงตรง นี่นะครับ หลายคนถามมานะครับ ว่าเราทำแต่ดั้มดินขายเหรอครับ ผมจะพามาชมครับ เจ้าซีรีส์700ครับผม อันนี้ลูกค้าจองเรียบร้อยนะครับ สั่งโต สเปคคันนี้ก็จะเป็น สเปคเครื่องก็จะเป็น AO94 ครับ344แรงม้าครับผม เป็นตัวใหม่ 10ช่วงล่างใหญ่ครับช่วงล่าง10น็อต12ล้อเดิมจะเป็น10ล้อนะครับ10น็อต10ล้อ ก็เอามาเสริมคานหน้าครับ แล้วก็เปลี่ยนจากถุงลมหลังเป็นเพลาโบกี้นะครับ ติดตั้งเรียบร้อย อันนี้เราทำตามสเปคของลูกค้าสั่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดั้มดินดั้มเกษตร แล้วก็รถคอกล่องนะครับสามารถสั่งต่อได้ครับ อันนี้ก็จะเอาไปทำสี เดี๋ยวผมจะพา ชมรอบๆคันนะครับเดี๋ยวให้ช่างเขายกกระบะให้ดู ไปอีกน้อย ก็เอาไฟท้ายออกไปด้วยเดี๋ยวตกหายเดี๋ยวเอาไปทำสี เอ๊ะ อะไรว่างเอาไฟท้ายออกด้วย อันนี้ก็จะเป็นชุดถังลมของ ช่างเล็กบางเพครับผม ติดตั้งเรียบร้อย อันนี้ลูกค้าสั่งครับสเปคกระบะก็จะเป็น6 เมตร 70ครับสูงก็2 เมตร 2 เมตร 20ครับสูงจากหัวเก๋งประมาณ40-45 เซนครับ ลูกค้าบอกไม่เอาสูงมากครับ เดี๋ยวช่างยกกระบะหน่อยครับ ติดตั้งระบบเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะพา อย่าบอกมาโต๊ะ อะไร เปิดท้ายหน่อยเปิด ท้ายหน่อย ยกเลยยกเลย เดี๋ยวจะพามาชมองศานะครับของดำ ว่าจะสูงประมาณเท่าไหร่ เป็นไงครับช่าง แจ๋วเลยครับ นี่ก็อู่เล็กๆครับ ช่างก็อายุประมาณ20นิดๆครับ25 26นี่ก็ แล้วก็อายุไม่เยอะครับ นี่ก็19ทีมงานเรา ใส่ใจทุกรายละเอียดครับผม ครบจบทีเดียวครับงานช่วงล่าง เสริมคานหน้า แล้วก็ติดตั้งเราโบกี้ งานเลส เดี๋ยวผมจะพาไปชมรายละเอียดนะครับ งานเชื่อมของช่างทางอูนะครับ งานเลส เนียนครับ รอยเชื่อม คันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นพื้นเลสครับ ปูพื้นเลสให้เรียบร้อยครับ อันนี้ก็เป็นเลส อย่างสวยเลยนะครับอันนี้ เดี๋ยวเลย ตามใจลูกค้าครับ ลูกค้าสั่งเราจัดให้ อันนี้ก็จะเป็นงานเชื่อมจากทางอู่ครับผม งานเชื่อมก็ เน้นหน่อยครับ บอกดำ15 ตันครับ ลูกนี้จะเป็นดำ15 ตันครับ ครับ เนียนใหญ่ นี่ก็ อย่างเรียบร้อย ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจ อยากได้ รถ6ล้อ10ล้อ12ล้อไปใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดั้มดินดั้มเกษตรกระบะพื้นเรียบสามารถสั่งต่อได้นะครับ อู่มาโนชการช่างยินดี ให้คำแนะนำครับ รายละเอียดมาคุยกันได้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับนี่ลูกค้าต้องการแบกหน่อย เลยสั่งเสริมขาหน้าครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ว่าทางอู่ รับต่อไหมพวกดั้มเกษตรดั้มรถล่องนะครับ ทางอู่รับต่อนะครับ ก็ราคาก็มาคุยกันครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาชม ตอนทำสีเสร็จอีกทีนะครับผม สวัสดีครับ